ขอโทษนะทุกคนเมื่อกี้แบบเผลอกดออก นี่ทุกคนลายนี้สวยมาก เอาไปใส่ตอนไปดิสนีย์นะ เฮ้ยรองเท้าเด็ก อยากได้อะถ้าได้เห็น คลิปนี้ อยากบอกไอ้ด้าว่า ฉันอยู่โซนรองเท้าเด็ก เธอต้องชอบแน่นอนได้ ฉันว่าเดี๋ยวเพื่อนๆน่าจะเปิด คลิปนี้ดูแน่เลย ถ้าเพื่อนๆเห็นก็ Sigma boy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  นะ โอเคนะ เพราะเพื่อนน่าจะเปิดที่โรงเรียนแหละ ไอ้ด้าอยู่แถวนี้เพราะด้าเป็นเด็กติงตองนะคะ นั่นไง เราบอกทุกคนแล้ว เราบอกแล้วทุกคน ไอ้ด้าอยู่โซนนั้นแหละ ยังพอด้าเป็นแบบ ไม่ได้เด็กติงตอง เด็กแบบเด็กเหมือนเด็กอนุบาล สำหรับสายตาเรานะ เด็กอนุบาล ตอนนี้ด้ากำลังหาเรา เชื่อป่ะทุกคน ด้ากำลังหาเรา โอเค ด้าไม่รู้หายไปไหนแล้วทุกคนเออหรือว่าด้าเข้าไปซอยนี้ ไม่รู้ละ น่าจะไม่เจอนะคะทุกคน แต่ตอนนั้นเขาก็จะว่า
ตกใจหมดเลยว่าหายไปไหนทุกคน
แต่เราเจอ
โอ้ยแพงจำได้ปะ
โอเคทุกคน
ไอ้ตอนที่เธอพูดได้ เธอได้อะไรอย่างที่เธอเล็งไว้อะ
เล็งไว้อ่ะก็จะเป็นบอลอะไรอย่างนี้เนาะ
เราเล็งไว้แต่ว่ามันไม่พอ เธอเราหาแล้วมัน159มาดูมาดูมาดู นี่
ชิ้นนี้นะคะ แพงอีตายมาก
159 ไม่คือเงิน2 3 4 5เลยอีก30 บาทเว้ย ก็ไม่คุ้ม แล้วเธอเล็งชิ้นไหนไว้บ้าง โอ้มาตอนนี้มา
น่าเยอะ โอเคไปกันเลย
<laughs>
จะเอา
เดินวนอ่ะ มันต้องได้สักชิ้นที่เป็นแบบนี้อยากได้199อีกแล้วเหรอทุกคน นี่มันก็แพงเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้น่ารักนะด้าไม่น่ากลัว
น่ากลัว199ทุกคน เมื่อกี้แพงพาท่านผู้ชมไปชมที่ไหนบ้างเนี่ย
ชมทุกที่เลยนะ
ทุกที่เลย199เกือบจะ200แล้วอ่ะ
แล้ว
มัน
ก็น่ารัก
ก็เกินไป เอ้ยเราไปหาอุปกรณ์เล่นน้ำกันนะ
อุปกรณ์ swimming เล่นน้ำเพอวตาร
ไอชินจังเมื่อกี้ก็
อยากได้อะนะ
อุปกรณ์ชินจังเมื่อกี้ก็เล็งไว้อยู่นะ คือมันก็ รู้สึกเห็นของเล่นแล้วมันก็อยาก
ทุกคนมานี่เรา
แพงเราเห็นโอ้ยไม่ได้ดูฝั่งนี้ มีแต่อะไรวะ
ทุกคนมาดูตอนนี้เร็ว เป็นรถนะคะ แนะนำนะคะมาหลิงเอกที่พัดเตา
แต่ต้องเอาเงินมาเยอะๆหน่อย
เอออันนี้ดีนะ
เฮ้ย
อันนี้กี่บาทนะ
แพงดูสีนี้ดิ